ไปต่อดีกว่า เบื่อสนามไฟฟ้าและ ใครยังรักสนามไฟฟ้าอยู่ ไปตามหาข้อสอบที่เก่ากว่านี้ดูนะ แต่ว่าทุกคนเห็นไหมมันก็ยังออกอยู่เหมือนเดิมเห็นปะแต่ว่าสนามไฟฟ้ามันก็จะออกประมาณนี้นะ ไม่ได้ออกถึงขั้นคำนวณอู้หัวฟูไม่ขนาดนั้นนะ เขาก็ออกทิศทางแค่นี้แหละ สนามไฟฟ้าพุ่งไปยังไง ถ้าเกิดประจุบวกเป็นยังไง ประจุลบเป็นยังไง ก็บอกทิศอย่างเงี้ยแหละ พอนั้นตั้งสติหน่อยรับรองทำได้ชัวร์ โอเคป่ะ โอเคป่ะ ไปเรื่องอื่นได้ยัง ได้แล้ว เพราะฉะนั้นค่ะทุกคนเปิดกลับไปที่ โน้ตฟิสิกส์ค่ะ <laughs> ทำไมล้อเลียนเราล่ะ